คุณกำลังฟัง Better Health Better Life PODCAST เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน Better Health Better Life วันนี้พบกับดิฉัน ชนิตาแดงอุดม อาจารย์ประจำแขนงวิชาจิตวิทยาคลินิก คณะจิตวิทยาวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ ในเรื่อง วิธีการสำรวจใจตัวเองและคนรอบข้าง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อผู้คนในหลากหลายช่วงวัย ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสำรวจใจของตนเองและคนรอบข้างกัน เพราะหากเราสามารถรับรู้ถึงสัญญาณความผิดปกติ หรือสภาวะบางอย่างได้อย่างรวดเร็ว จะทำให้เราสามารถให้การช่วยเหลือ ดูแลจิตใจในช่วงเวลาวิกฤตได้ทันเวลา เพื่อป้องกันการสูญเสีย การพัฒนาเป็นโรคทางจิตเวช หรือปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรงในอนาคต วิธีการเบื้องต้นในการสังเกตสัญญาณความผิดปกติภายในจิตใจของตนเองนั้น สามารถเริ่มได้จากการให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆทางอารมณ์และพฤติกรรม โดยสังเกตตนเองว่าในช่วงนี้ท่านรู้สึกว่าท่านมีอารมณ์อ่อนไหว เศร้า หดหู่ ท้อแท้ สิ้นหวัง หรือเปลี่ยนแปลงง่ายตลอดวันหรือไม่ สามารถใช้สมาธิจดจ่อในการเรียนหรือการทำงานตามเดิมมากน้อยเพียงใด มีความรู้สึกเบื่อหน่าย ท้อแท้ และไม่อยากทำกิจกรรมต่างๆ หรือรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์กับใคร มีวงจรการนอนหลับเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม รู้สึกนอนหลับยากขึ้น หลับไม่สนิท ตื่นกลางดึก ฝันร้าย หรือนอนมากเกินไปหรือไม่ ความอยากอาหารในช่วงนี้เป็นอย่างไร โดยบางท่านอาจมีอาการทางระบบย่อยอาหารร่วมด้วย เช่น ท้องอืด ท้องเสีย และคลื่นไส้ อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณเริ่มต้นที่เป็นผลมาจากความกดดันจากความเครียดและความวิตกกังวล ที่อาจพัฒนาไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ โดยส่วนใหญ่แล้ว หากบุคคลประสบกับสภาวะกดดัน เครียด หรือวิตกกังวล จะมีอาการทางกายต่างๆร่วมด้วย เช่น ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ หรือปวดท้องโดยไม่ทราบสาเหตุ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ แม้ว่าจะดูเป็นอาการเพียงเล็กน้อย ที่รบกวนชีวิตประจำวันของท่าน แต่หากท่านปล่อยให้อาการดังกล่าวดำเนินต่อไปหรือพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกต่างๆไว้ โดยไม่ได้ให้การดูแลทางจิตใจหรือจัดการอย่างเหมาะสม อาจทำให้สภาวะอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ภายในนั้น พัฒนาไปสู่ปัญหาทางสุขภาพจิตเรื้อรังได้เช่นกัน วิธีการสังเกตสัญญาณความผิดปกติภายในจิตใจของตนเองที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นั้น สามารถนำไปปรับใช้ในการสังเกตสัญญาณความผิดปกติทางจิตใจของคนใกล้ตัวได้เช่นกัน โดยเริ่มได้จากการสังเกตว่าคนใกล้ตัวของท่านเริ่มมีสภาวะอารมณ์และพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่ เช่น มีอารมณ์อ่อนไหว เปลี่ยนแปลงง่ายกว่าเดิม เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย หงุดหงิด ฉุนเฉียว หรือบางท่านอาจแสดงออกมาในรูปแบบอารมณ์เศร้า น้ำตาไหล หรือร้องไห้บ่อยครั้ง พูดน้อย หรือมากขึ้น เริ่มแยกตัวออกจากสังคม มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในชีวิตจริงลดลง หรือให้ความสำคัญกับโลก หรือกระแสสังคมออนไลน์มากจนเกินไป มีการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ขาดความสนใจในการดูแลสุขอนามัยของตนเอง มีระยะเวลาในการนอนมากขึ้นหรือน้อยลงจากเดิมอย่างมาก และมีความอยากอาหารเพิ่มขึ้นหรือลดลงจงส่งผลต่อน้ำหนักตัว อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญที่แสดงให้เห็นว่าบุคคลนั้นมีความทุกข์จากสภาวะสุขภาพจิตที่เป็นอยู่ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสัมพันธภาพ การเรียนหรือการทำงานในอนาคต และควรได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมจากผู้เชี่ยวชาญ และเนื่องจากในปัจจุบันเรามีการใช้สื่อออนไลน์เข้ามาช่วยในการติดต่อสื่อสาร แทนการสื่อสารแบบเผชิญหน้า การสังเกตสัญญาณความผิดปกติของสภาวะทางจิตใจของคนรอบข้าง หรือคนใกล้ตัว สามารถสังเกตจากช่องทางออนไลน์ได้เช่นกัน โดยสังเกตจากบุคคลนั้นมีการใช้ช่องทางออนไลน์ กล่าวถึงปัญหาชีวิตในเชิงตัดพ้อว่าตนเองไร้คุณค่า เป็นภาระของผู้อื่น การกล่าวถึงความเครียดหรือความกดดันในชีวิต การโพสต์คำหรือรูปภาพที่สะท้อนถึงอารมณ์เศร้า สิ้นหวัง หดหู่ การเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นสีดำ หรือโพสต์ภาพในลักษณะโทนมืดหม่น โพสต์หรือแชร์โพสต์ซ้ำๆเกี่ยวกับความตาย การไม่อยากมีชีวิตอยู่ การสั่งเสีย ขอบคุณ ร่ำลา หรือขอโทษคนใกล้ตัว สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากบุคคลเหล่านั้นที่กำลังเผชิญกับความเครียด กังวล หรือทุกข์ใจ และไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง ซึ่งสภาวะที่กล่าวมานั้นก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานต่อตัวบุคคลและคนรอบข้าง ส่งผลต่อสัมพันธภาพ การเรียน หรือการทำงาน และเพิ่มความเสี่ยงในการดื่มสุรา หรือการใช้สารเสพติดได้ หากท่านสังเกตว่าตนเองหรือคนรอบข้างมีอาการในลักษณะดังกล่าว สามารถขอรับการปรึกษาได้ด้วยตนเอง หรือแนะนำให้คนรู้จักของท่าน ขอรับการปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน หรือโทร หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพที่ดีส่งผลให้ชีวิตเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ได้ใหม่ในทุกวันพุธนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า ห้า สาม ศูนย์ สี่ สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน